โอเคกินก่อนพี่เลย มันตามพี่ไหมเนี่ยกล้องเนี่ย โอ้ยงูเยอะแยะมากมายเลย โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆ โอ้ ทุกคนมันขึ้นมันขึ้น มันขึ้น สวยมาก สวยมากทุกคนสวยมาก สวยมากทุกคนเบิ่ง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  เบิ่งขึ้น ทุกคนสิถ่ายแบบไรให้หมดเจ้าเบิ่งน้ำจังสิเห็นวะ แต่มันก็อันตรายนะเนี่ยกล้องเนี่ยเดี๋ยวหาต้องหาอะไร ต้องหาอย่างทับไปก็ หาอย่างทับขากล้องกันเด้อทุกคน นะ ได้ไหมอ่ะ รองเท้าไม่ต้องใส่เลยเนี่ยรองเท้าอ่ะ ระวังหลังนะหลังเลย เลื่อนไปแล้วลูก ยอด งามค่ะทุกคนน่ะเบิ้งนะเบิ้งนะเบิ้งนะเบิ้ง แล้วเบิ้งคลื่นมันมาแต่ละบาท แล้วเบิ้งคลื่นมาแต่ละบาททุกคนเอ้ยดู สวยงามมากสวยงามมากทุกคน อ้าวเจ้าบลโซอนน่ะ โอ้ยเป็นนางแบบ เป็นนางแบบอยู่อัน เป็นนางแบบอยู่อันทะเลเหรอทุกคนบาดนี้ เออพรุ่งนี้มะรืนก็จะกลับบ้านแล้วเอาซะหน่อยเนาะ เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย เออ ครับอันนี้เป็นคนทุกคน เอาไป เอาขากล้องไปคนไปขาเดี๋ยวมันห้าคน อือหือ ยอด คลื่นน้ำมันแรงมาก ว้าวไม่ได้โชคขึ้นแล้ว <laughs> ยังสวยเลย เล่นคลื่นแบบสนุกเลยอ่ะ สวยนะทุกคนสวยมาก อันนี้ก็เลยบ่เพื่อนน้ำข่อย โอ้ยโกงข่อยเปียกคนจ๋า บนบ่เห็นพุง ยอด ยอด ยอดมากทุกคน เสียงฟ้าร้อง เสียงฟ้าร้องแล้วทุกคนจ๋า ยายบลสิไทย สิไทยจังใดล่ะเหรอ ไทยจังใดล่ะทุกคน โอ้ไม่ไหวหรอกเปีย ไม่ไหวไม่ไหวเปียกแล้วไปไปไป เล่นหลายไม่ไหวแล้ว สวยมาก ฝนก็มา เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ฝนโอ้ตายแล้วทุกคนจ๋า สวยมากๆสวยมากๆเลยดูสิ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเด้อ เดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วค่อยลงมาถ่ายใหม่ ข้าวก่อนแล้วค่อยลงมาถ่ายใหม่ คนสวยมาก เปียกจนได้ พี่เปียกจนได้ กระโปรงพี่เปียกเลย
ลมเนี่ยครับคลื่นมันแรงไม่เปียกได้ยังไง
โอ้ยคลื่นมาแต่ละลูก คุณอ่ะทุกคน กินข้าวด้วยกัน เขาก็มีไฟด้วยเนี่ยเรือ โอ้โหจะกินหมดไหมเนี่ย ไม่เชื่อว่าลมพัดมาแล้วตกกระจายวายหงายท้อง เอ้ายังไม่หลุดเหรอ?